โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะก็มาพบกับผม part ที่ 38 เลยแล้วกันนะครับโอเค เราก็ทำการมาที่บ้านของแม็กด็อกแล้ว <laughs> แมดด็อกแล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วก็จะเข้า quest กันเลยครับกับภารกิจ CJ ฮะ Vertical Bird นะฮะเป็นชื่อ quest ซึ่ง quest นี้ก็จะให้เราไปที่ กับอันนี้มันจะมาส่งเราที่ท่าเรือนะครับซึ่งเราจะได้กลับมาในเมือง2อีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นภารกิจที่เราจะต้องเข้าไปในกองกำลังของทหารที่อยู่ในเมือง2นะฮะนี่ครับเมืองด้านซ้ายโดยที่เราจะต้องนั่งเรือไปนะครับ โอเคจะไม่รีรอนะ เราจะขึ้นเรือนะเรือชื่อว่าสปีดโบ๊ท โอเค อันนี้เราจะนั่งเรือขับเรือไปนะครับ ไปเข้าที่กองกำลังทหารแล้วก็จากนั้นก็เข้าไปปล้นเครื่องบินเจ็ตนั่นเองนะครับ โอเค โอเคครับ ทีนี้เราก็มาถึงเรือของพวกทหารกันแล้วจากนั้นก็เอาเรือเข้าไปจอด ข้างในนะครับนี่ครับ ทำการเลี้ยว โอเค อย่างนี้นะครับ โอเคจากนั้นก็กดสกิปไปแล้วก็ออกมานะจะไอพวกทหารก็จะรู้ตัวว่าเราเข้ามานะครับ <laughs> มันคงก็ต้องรู้ตัวอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราขับเรือมาต่อหน้าแม่งเลยนะ โอเค จากนี้จะมีเสียงออดดังนะ วืดวืดวืดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวนะเราจะต้องค่อยๆกำจัด ทีละตัวนะ โอเค เราก็ทำการเดินไปเปิดสวิตช์ครับก่อนอื่นเราต้องไปเปิดสวิตช์เพื่อเอาเครื่องบินเจ็ตก่อนนะฮะโดยไปทางตามทางที่ผมนี่เลยครับที่กำลังจะไปนะ โอเควิ่งไปเลย ตรงนี้ก็ยังไม่มีใครนะ เนี่ยครับวิ่งทะลุมาเรื่อยๆขึ้นมาเนี่ยครับเพื่อที่จะมาเข้าห้องนี้แล้วก็กดสวิตช์นะเข้าใกล้เข้าไปแล้วก็กดสวิตช์เพื่อที่จะเรียกเครื่องบินเจ็ตมานะครับ เดี๋ยวจะมีทหารวิ่งมานะฮะรอแป๊บ นั่นไง โอเคเรียบร้อย จากนั้นก็วิ่งไปนะครับ วิ่งมาตรงนี้แล้วก็มันจะให้เราเลือกเครื่องบินเจ็ตลำสักลำหนึ่งฮะเราเอาลำข้างนอกแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะออกได้ง่ายนะครับผม โอเคตรงนี้ก็ให้ทำการ บินไปนะครับ อันนี้เครื่องบินเจ็ตลำนี้นะเป็นเครื่องบินเจ็ต ที่ต้องกดเลข8นะครับกดเลข8มันก็จะเดินหน้ากดเลข8ค้างไว้นะมันก็จะเดินหน้า ให้มันไปข้างหน้าได้สักพักแล้วค่อยปล่อยเลข8นะครับ แล้วก็กด W ปกตินะครับ ทีนี้ก็จะมีเครื่องบินเจ็ตตามหลังเรามาด้วยเพราะฉะนั้น ให้เราทำการหนีออกไปหนีออกห่างสักนิดนึงนะครับเสร็จแล้วก็ไปตามทางก็จะเจอกับนี่ครับจุดเหลืองๆนะก็คือเรือของพวก แก๊งมาเฟียหรือว่าของพวกทหารเนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วนะ อันนี้ผมก็ทำการหยุดเครื่องบินเจ็ตโดยการกดเลข2เพื่อที่มันจะชะลอรถ เอ้ยชะลอเครื่องบินนะครับอุ้ยโดนยิงละ เชี่ยเชี่ย นี่อ่ะยิงครับ กด spacebar ค้างไว้เพื่อทำการเล็งเป็นสีแดงๆแบบนี้นะ ยิงไอ้พวกเครื่องบินนะฮะ โอเค แล้วก็เล็งกด spacebar ค้างไว้ครับ โอ้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึง ขอบังคับให้ดีก่อน กด spacebar ค้างไว้ก็จะเป็นเป้าอย่างนี้นะ ต้องให้มันเป็นสีแดงถึงจะยิงแบบติดตามได้ครับ นี่ครับ กดเลข0นะในการยิงเลข0ถ้ากดคลิกซ้ายจะเป็นการใช้ลำแสงแบบนี้นะ เพื่อที่เราจะล่อ missile ให้ไปอีกด้านหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการทำลาย เครื่องบินแล้วก็เรือก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ เดินหน้า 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 โอเค เดินไปได้นิดนึงฮะ จะสังเกตว่าในแผนที่จะมีจุดเหลืองๆนะ จะมีจุดเหลืองๆ ซึ่งมันก็คือเรือนั่นเองนะครับ ให้เราทำการทำลาย โอเค กด spacebar ค้างไว้ครับ กด spacebar ค้างไว้ก็จะเป็นการเล็ง โอเค นะครับ เครื่องบินก็ต้องทำลายด้วยนะครับ ทำลายทั้งเครื่องบินทั้งเรือเลยนะ โอเค ทีนี้ก็จะเหลืออยู่ละ เรืออยู่ลำหนึ่ง แล้วก็ยิง นี่ครับ โอเค แค่นี้ก็โอเค เอ้ย เหลืออีก2ลำนี่หว่า โอเค ไปตรงโน้นนะ จะมีอีกลำหนึ่ง ทำการกด spacebar ค้างแล้วกดยิงเลยครับ กดเลข0อันนี้ต้องชำนาญในการขับเครื่องบินสักนิดนึงนะฮะ โอเค ทีนี้ก็เหลือเครื่องบินลำหนึ่งที่บินอยู่นะ ก็ทำการยิงทิ้งไป แค่นั้นแหละครับ โอเค หมดแล้วมั้ง โอเค หมดแล้วนะ จากนั้นก็ให้เราเอาเครื่องบินเจ็ตไปจอดไว้ที่สนามบินร้างนะครับ อันนี้ไอ้เครื่องบินลำนี้ต้องกดเลข8ตรงตัวเลขนะ เพื่อที่จะเดินหน้า แล้วก็กดเลข2ตรงตัวเลขเพื่อที่จะหยุดนั่นเองนะครับ เป็นเครื่องบินเจ็ต ที่สามารถกดสูตรได้นะครับ โอเค เราจะหยุด ด้วยการกดเลข2ครั้ง แล้วก็เอาล้อออกมานะ โอ้ย ล้อ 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 โอเค เอาละ ทีนี้ผมก็จะทำการ เอาไปจอดไว้ข้างในนะครับ เดี๋ยวนะ พอลงจอดแบบนี้แล้วก็กดเลข8สักนิดนึงนะ กดเลข8นิดนึง แล้วก็กด W เพื่อให้มันเดินหน้าอย่างนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ทำการเอาไปจอดไว้ข้างในแบบนี้นะ โอเค Mission Pass 5,000 ดอลลาร์นะครับ เอ้ย ร้อยพันหมื่น เออ 50,000 ดอลลาร์ โอเค โอเคครับ ก็ภารกิจเมื่อกี้ก็มีเท่านี้แหละนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจต่อกันเลยนะฮะ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ เพราะว่ามันเร็วเกินไป <laughs> มันพูดไม่ทันนะ ก็ แล้วถ้าเดี๋ยวต้องให้ เดี๋ยวต้องลองมาเล่นเองนะครับ ถึงจะรู้นะฮะ โอเค ก็บอกคร่าวๆไปแล้วว่าการขับเครื่องบินทำไงอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็จะบินไปเลยแล้วกัน นั่งรถบินไปนะครับ ไปที่ CJ เฮ้ยเฮ้ย area อย่าเข้าไปนะ <laughs> area 51 ทหารทั้งนั้นเลยนะครับ ทำการบินไปนะ สักครู่หนึ่ง โอเคครับ บินข้ามป่า บินข้ามเขาไปนะ เราก็จะถึงอย่างรวดเร็วนะครับ โอเค เรามาถึงกันแล้ว กับภารกิจ CJ อีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเค จอดไว้ข้างบน แบบนี้นะครับ <laughs> มีแต่เทพเท่านั้นที่จะทำได้ครับ <laughs> โอเค รับ quest ต่อเลยนะครับ Homecoming นะครับ ชื่อ quest มัน อันนี้ก็ อ๋อ โอเค เดี๋ยวปิดสูตรก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นภารกิจให้เราไปรับสวีทนะฮะ ในที่สุดสวีทก็กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้สวีทพี่ชายเรานะฮะ หลังจากที่โดนยิงไปตอนเมื่อ part ที่ 13 นะครับ ประมาณ part ที่ 13 โดนยิงแล้วก็โดนขังคุก โดนเข้าคุกไปอีกนะครับ ตอนนี้ก็ได้ออกพ้นโทษแล้วนะ ออกมาจากคุก เดี๋ยวเราก็ต้องไปรับพี่ชายของเรานะ สวีทนี่เป็นพี่ชายของเรา โอ้ย เชี่ย รถคว่ำ ออกมา ออกมา เดี๋ยวรถคนอื่น รถ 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 รถนี่ แท็กซี่ โอเคครับ เฮ้ย หลบไป หลบไป โอเค ชน โอเคนะ อันนี้เราจะทำการ เราจะไม่บินไปนะ เพราะว่า อยู่ใกล้ <laughs> ในเมืองหนึ่งก็ไม่ใช้อยู่แล้ว รถบิน โอเคครับ ภารกิจในเกม GTA นะฮะ ใน GTA ภาค San Andreas นี้จะมีภารกิจตั้งแต่แรกจนจบนี่ก็จะมีประมาณ 100 quest นะครับ ไม่รู้ว่าเกิน100หรือเปล่า แต่ว่าน่าจะประมาณ 100 quest นะฮะ ที่เราทำมาตั้งแต่แรกเลยนะ อันนี้ก็จะได้ประมาณ 90 กว่า quest แล้วนะ โอเค ถ้าเราไม่นับ quest หลักนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ ถ้าเราไม่นับ quest เสริมก็น่าจะ quest น่าจะ 90 นะ หรือจะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมไม่แน่ใจ นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เราจะมาที่หน้าโรงพักนะฮะ เพื่อที่เราจะมารับสวีท โอเค ซีเจก็นั่งนะ นั่งรอ มาแล้วครับ นี่ครับ สวีทเรากลับมาแล้ว โอเค ทีนี้ก็จะกลับ เราจะพาสวีทกลับบ้านนะฮะ โอเค ภารกิจนี้ไม่มีอะไรครับ ก็ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวเราเอาสวิตช์ไปส่งบ้านแล้วจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันคืออะไรนะ ตอนนี้เราก็กลับมาบ้านแล้วนะ กลับมาเมืองหนึ่ง สังเกตว่าแถวนี้จะไม่มีแก๊งสีเขียวเลยนะ เพราะว่าโดนทำลายไปเรียบร้อยแล้ว โดนแก๊งสีม่วงนี่ครับ ไอ้เชี่ยนี่ชนแม่งเลย นี่ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ <laughs> โอเค นะครับ เราก็ได้กลับมาบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากห่างหายไปนานนะ โอเค เราก็ได้กลับมาที่นี่อีกแล้ว จอดเลยนะครับ โอเค นี่ก็คือเหตุการณ์นะที่ผมบอก ก็จะมีอะไรเนี่ย ผู้ชายบ้าๆบอๆนะฮะ <laughs> ถือเครื่องปั่นมาบอกเอ้ย ซื้อมาซื้อมาไอ้ควายเอ้ย อย่างนี้นะครับ แต่มันไม่ใช่ครับ อันนี้มันไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ กดสกิปไปนะ นี่ครับ มันจะให้เรากำจัดไอ้แก๊งสีม่วงนะ ตอนนี้ Grove Street นะ หรือบ้านของเราเนี่ย โดนพวกแก๊งสีม่วงแม่งไอ้นี่แล้วนะ ควบคุมพื้นที่นะฮะ แล้วก็ไอ้เพื่อนเราเนี่ยก็ติดยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค นี่ครับ แถบนี้จะเป็นสีม่วงหมดเลยนะ ไม่มีเขียวเลยนะ มีแต่ม่วงกับเหลืองนะ โอเค เราก็ทำการเปลี่ยนนะ ให้เป็นสีม่วงโดยการยิงไอ้พวกนี้นะ นะครับ ยิงพวกแก๊งสีม่วงให้เกิดการวอลนะ โอเค เราก็ทำเหมือนเดิมครับ ไอ้จุดแดงๆบนแผนที่ก็ยิงด้วยนะครับ มันเป็นพวกเซลแมนขายยานะ ยิงทิ้งไป จากนั้นพวกแก๊งสีม่วงก็จะมาเต็มนะ เหมือนเดิมครับ เราก็ทำการยิงไป อุ้ย สวิตช์ลงไปหน่อยครับ ยิงแล้วนะ โอเค อะไรอ่ะ นี่นะ เก็บกระสุนด้วยนะฮะ เก็บกระสุนกระสุน โอเค สีม่วงนะ แก๊งม่วง เราจะได้ เดี๋ยวนะ โอเค นี่นะ ยิงแม่ง ไอ้เชี่ย เฮ้ย เหลือนัดเดียว เป็นกระสุนนี่ โอเคครับ เฮ้ย ยังไม่หมด ตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนู้น โอเค เหลือ second wave นะ เหลือ wave สุดท้าย เดี๋ยวเก็บ อันนี้ก่อน เก็บเลือด เก็บเกราะนะฮะ โอเค ทีนี้ก็รอ แกงสีม่วงเหรอ ไม่กลัวเลย มาทางเดียวกันแบบนี้ก็เสร็จกูนะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นสีเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นก็ไปยิงไอ้พวกแก๊ง เอ้ยไม่ใช่พวกแก๊ง พวกเซลแมนขายยานะ ให้หมด นี่ครับ เซลแมนขายยานะ อ้าว สวิตช์มาครับ โอเค เราทำการยิงจากระยะไกลก็ได้นะ นี่ครับ แล้วก็ตัวนู้นอีก เอาเฮ้ย โอเค จบ quest แล้ว โอ้ย <laughs> รถบังนะ โอ้ ไม่ได้เห็นเลย เลยช่างเหอะ เอาละครับ ก็ Mission Pass Respect บวกนะ เดี๋ยวผมจะทำการ save ก่อนแล้วกัน โอเค เราเข้าบ้านตรงนี้ไปนะ แล้วก็เข้าไป save ในที่สุดเราก็กลับมาบ้านอีกรอบหนึ่งนะ ไฮนูนนะ โอเค ก็ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินเรื่องมาอีกไม่กี่ quest นะ อีกไม่กี่ part ก็จบกันแล้วนะ โอ้โห มาตั้งแต่แรกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใน part ที่ 39 นะครับผม โอเค สวัสดีครับ